สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่เก้านะครับผม สำหรับวันที่เก้า แอดมินให้เด่นอยู่ที่เจ็ดวิ่งรูดแปดกับห้านะครับผม เจ็ดกับแปดไม่มานะครับผม ก็มาเฉพาะห้านะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับผม ศูนย์ สี่ เป็นล่างชุดหกตัวนะครับผม แล้วก็เก้า หนึ่ง เป็นเลขล่างชุด สี่ตัวนะครับผม แล้วก็หนึ่ง ห้า หนึ่ง เป็นชุดสามตัวบนนะครับผม แอดมินก็เจาะให้เน้นๆนะครับผม ห้าหนึ่ง นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สิบสองนะครับผม สำหรับวันที่สิบสอง แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่หนึ่งนะครับผม วิ่งรูด เก้า กับศูนย์ สำหรับหนึ่ง มีหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปดนะครับผม สำหรับเก้านะครับผม มีเก้าสอง เก้าห้า เก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับผม สำหรับศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกกับศูนย์เก้านะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม มีหนึ่งสาม เก้าสี่ และก็ศูนย์แปดนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมวันนี้ก็ระวังเบิ้ลนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผม เบิ้ลก็จะมีหนึ่งหนึ่ง เก้าเก้า และก็ศูนย์ศูนย์ สำหรับสามตัวนะครับผม หนึ่งหนึ่งแปด สี่เก้าหก แปดศูนย์ห้า ห้าหนึ่งสาม และก็หนึ่งเก้าศูนย์นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่สิบสองนะครับผมธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่หนึ่งวิ่งรูดเก้ากับศูนย์นะครับผม สำหรับหนึ่งนะครับผมมีหนึ่ง สองนะครับผม หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับเก้านะครับผม เก้า เจ็ด เก้า หก เก้า ห้าก็ต้องรองนะครับผม สำหรับศูนย์นะครับผม ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้าก็ต้องรองนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมระวังหนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้านะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผม หนึ่ง หนึ่ง แปด สี่ เก้า หกและก็หนึ่ง เก้า ศูนย์นะครับผม สำหรับในตัวกันนะครับผมมีหนึ่ง สาม เก้า สี่และก็ศูนย์ แปดชอบก็ค่อยตามนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ